ไม่มีอะไรจะเปิดหมวก <laughs> หนาวมาก อู้สิบหกองศา โอ้ตายตายตาย โอ้โห
ตอนนี้เราก็กำลังจะออกเดินทาง เดินทางไปไหน
ไปเพชรบูรณ์ก่อน
แล้ว
ไปนอนเพชรบูรณ์แล้วค่อยไปน้ำหนาว
อ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเพชรบูรณ์กันก่อนนะคะ ไปไปไป ดึกแล้ว ไม่รู้ว่ารถยังติดอยู่หรือเปล่าเนาะ อ่ะ ออกเดินทางค่ะ
ตอนนี้ผมและแม่บ้านนะครับกำลังจะเดินทางไปเที่ยวอีสานนะครับ อีกครั้งหนึ่ง จะบอกว่าตอนแรกนะครับ เราแพลนไว้จะไปที่เชียงรายนะอ้วนเนาะมันมีเหตุการณ์นะครับโควิดนั่นเองเสียดายมากเลยคือแบบวางแผนไว้อย่างดีเลยไปเชียงราย เอาไว้รอบหน้านะครับ หลังแบบสถานการณ์ดีขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ผมจะกลับไปแน่นอนแม่บ้านก็อยากไปเสียดายด้วยเชียงรายครั้งแรกของผมเหมือนกันนะผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันเชียงราย แต่ทริปนี้เราก็โยกไปที่อีสานแทนนะครับ ก็ไปจังหวัดที่ผมไม่เคยไปนะแต่ว่าเคยผ่านนะครับ นั่นก็คือหนองบัวลำพู แต่คลิปนี้ครับผมจะพาทุกคน ไปจอดนอนก่อนนะครับ ที่เขาค้อนะฮะไม่ใช่เขาค้อข้างล่างข้างล่าง วันนี้นะครับ ผมก็ใช้เสื้อกาดตัวใหม่นะฮะที่เคยเอาไปใช้ที่แม่ฮ่องสอนนะเป็นเสื้อกาดกันลมนะ ของคุชิธานินะครับ นี่ของแม่บ้านก็ได้มาด้วยนะ สีอะไรนะของแม่บ้านสีดำเนาะ อืมแม่บ้านบอกลมไม่เข้าเลยนะครับ ช่วยลดอาการหนาวเย็นนะครับ เวลาขับรถผ่านอากาศหนาวๆได้ค่อนข้างดีนะ นี่อุณหภูมิ ยี่สิบหก องศานะครับ ที่กรุงเทพยังไม่รู้สึกเลยนะฮะ ไปเราเดินทางกันยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งลำลูกกานะครับ แล้วก็ไปออกบางน้อยเนาะ แล้วก็ออกสระบุรีไปเลย ทุกคนครับ ตอนนี้สะพานข้ามวังน้อยนะฮะ เสร็จหมดเรียบร้อยนะฮะ โอเคแล้วเนี่ย จะได้ไม่ต้องไปอ้อมแล้วทุกคน นี่ข้ามได้ปกตินะครับ โอ้ดีใจจัง อ๋อ ตีเส้นใหม่ด้วย แต่มันก็ยังปิดอยู่นี่หว่า เอ้า ยังปิดอยู่ เรียบร้อยนะฮะ กลับรถไกลมาก <laughs> อย่างพลาด ไม่คิดว่าจะกลับรถไกลขนาดนี้ เดี๋ยวแวะซื้อน้ำสักครู่หนึ่งครับ แม่บ้านพังหกจ้า <laughs> ไปแม่บ้านลงไปซื้อน้ำให้เลย แม่บ้านทำอะไร
เปิดฝาหก
<laughs> ได้ไหมเนี่ย ไหน เฮ้ยอะ โคตรเย็นเลยครับ ยี่สิบสี่ องศานะ ห้าทุ่มหน่อยๆ เราใส่เสื้อสองชั้นนะ อันนี้เสื้อกันลมนะ แต่ว่ามีกาด แล้วก็เสื้อฮีทเทคข้างในนะ น่าจะไหวอยู่เนาะ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งอุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบสอง องศานะครับ ผมว่ามันอาจจะลดลงเรื่อยๆนะครับ เมื่อไปถึงแบบเพชรบูรณ์อะไรเงี้ย เออ น่าจะลงมาเรื่อยๆแหละ โอ้ย หนาวทุกคนหนาวมากเลยอ่ะ ยี่สิบ องศาแล้วครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันด้วยเลยแล้วกัน เหลือขีดเดียวละ แล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวอีกชั้นหนึ่งนะครับ <laughs> แม่บ้านบอกแม่บ้านไม่ไหวแล้ว ของผมก็น่าจะใส่เพิ่มครับ กันลมแล้วก็ฮีทเทคเอาไม่อยู่นะ <laughs> เข้าห้องน้ำด้วยดีกว่า หนาวหนาว แล้วขอเติม อี ยี่สิบ แล้วกัน เอา อี ยี่สิบ แล้วกันครับ โอ้ยี่สิบ องศา ไปถึงนู่นน่าจะสิบปลายๆนะ <laughs> ใส่เสื้อเลยค่ะ
และแล้วก็ต้องใส่เสื้อสามชั้นกันอีกแล้ว ทำไมคะ
ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อทำไม
เมื่อเป็นหวัด หนาวก็ใส่เสื้อเมื่อเป็นหวัด
ไม่ใช่ทิฟฟี่นะ อากาศกันหนาวก็ช่วยได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ อากาศตอนนี้ เพราะมันหนาวมากทุกคน ตอนนี้อากาศก็อยู่ประมาณที่ ยี่สิบ องศา ตอนนี้ก็ใส่เสื้อสามชั้น แล้วก็ใส่กากอีกชั้นหนึ่งเนาะ อ่ะ เดี๋ยวใส่เสื้อก่อนนะทุกคน
ปิดเลย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สี่แยกไฟแดงม่วงค่อม
มาถึงชัยบาดาลเรียบร้อยนะฮะ จากนี้ก็จะไปน่าจะสีเทพมั้งไม่แน่ใจนะครับ ก็ยัง ยี่สิบ องศานะครับ เย็นๆหนาวมาก <laughs> เอาแล้วเราเข้าเพชรบูรณ์แล้วนะครับ
ทำอะไรอ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย สีเทพนะคะ พักยก พักยก ตอนนี้อากาศก็ ยี่สิบเอ็ด องศานะ ตอนขับก็ สิบเก้า สิบแปด เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อนะคะ โกโก้โก้
จากปตทสีเทพนะครับ เราออกมาละ ก็เดี๋ยวเดินทางต่อนะ โอ้ย ยี่สิบ องศาเนี่ย ถ้าเสียงสั่นๆ แสดงว่าหนาวนะครับ <laughs> อุ้ย สิบเก้า ลงมา สิบเก้า แล้ว เบิกเนตร <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง ออปชั่นของสปอตไลท์คันนี้นะครับ ที่ทำมาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวรอมืดๆก่อนนะ อ่า อันนี้ระบบแรกนะครับ ที่เราเปิดนี่คือสปอตไลท์ธรรมดานะครับ ตัวมินิ ยี่สิบ วัตต์ อันนี้ ห้าสิบ วัตต์ ปกติใช้แค่ ยี่สิบ นะครับ เดินทางกลางคืนก็เหลือๆแล้วครับ แล้วก็ไม่ ไม่ฟุ้งเข้าตาด้วย อันนี้คือระบบเบิกเนตรนะครับ กดไฟสูงทีเดียวเบิกเนตรมาทั้งทางเลย <laughs> ใครเบิกเนตรมาผมเบิกเนตรกลับเลยนะครับ <laughs> ไอตัวที่เบิกเนตรคือตัว ห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็มีประโยชน์มากครับ เนี่ยเบิกเนตร อันนี้คือไม่มีรถนะ คือแบบได้กว้างมากๆเลยอะ แบบเคลียร์ทางจริงๆอะ ถ้าแบบมองไม่เห็นอะไรเงี้ย แล้วจะมีตัวสีเหลืองเอาไว้ใช้ตอนฝนตกนะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกสีเหลืองหนองไผ่ อ๋อใช่ ตรงนี้คือหนองไผ่ ตอนนี้เวลาตีหนึ่งสี่สิบเจ็ดนะครับ ตีหนึ่งสี่สิบห้าแหละ ถึงหนองไผ่แล้วนะครับ ยาวๆไปเลยครับอ่ะหาวอีกแล้ว อ่ะ มาขับหน่อย ให้เขาขึ้นก่อนหรือเตยขึ้นก่อน เราแทนไว้ หนึ่งสองสาม แม่บ้านกี่องศาแล้วนะคะ แม่บ้านบอก สิบเจ็ด องศานะครับทุกคนตอนนี้ โอ้โห เย็นมากๆเลยอะ ตอนนี้ใส่เสื้อกันสามชั้นแล้วนะ เราจะเข้าเมืองหรือจะลัด ถ้าถ้าลัดน่าจะหนาวมากเลยอะ คือ สิบแปด องศา สิบเจ็ด องศาเนี่ย อยู่เฉยๆก็เย็นแล้วนะ แต่นี่มันมีลมด้วยนะ แล้วความเร็วประมาณ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งเนี่ย โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้แม่บ้านกดปุ่มเบิกเนตรแล้วครับ <laughs> ถ้ามากลางวันเนี่ยสวยเลย ปิดเนตร ปิดเนตร เออ <laughs> เข้าสู่ถนนหมายเลข ยี่สิบเอ็ด อีกรอบหนึ่งนะ อะไรนะวัน สิบหก องศาแล้วครับตอนนี้ โอ้ย ตายตายตาย หนาวหนาวหนาว เดี๋ยวเราแวะปอตอทอตรงนี้ก่อนนะครับ น้ำมันวิ่งได้กี่โลนะ เจ็ดสิบแปด โอเค ยังไงก็ได้อีกไกลเลย เนี่ย จอดข้างๆเนี่ย โอเค สุดยอด ฮะ ขาแข็ง เป็นไงรู้สึกไง โอ้ชาเหมือนกัน โอ้โอ้ไม่มีแรงจะเปิดหมวก <laughs> หนาวมาก กี่องศาหาเช็คแป๊บนึง อู้สิบหกองศา โอ้ยตายตายตาย
ตอนนี้ค่ะ สิบแปด สิบเก้าองศา เราต้องขับลงมาสิบเจ็ด
<laughs> โอ้เย็นจริงครับ เย็นจริง เย็นจริง ดีนะตัดสินใจเอาเสื้อกันลมมา <laughs> อย่า อย่าสะดุ้ง อย่าสะดุ้งไม่เอางั้นเดี๋ยวผมพักสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจอดนอนที่ปั๊ม พ่อขุนเนาะ เดี๋ยวได้ดูกันว่าตรงไหน ผมยังไม่เคยนอนที่ เส้นนี้ ไปไปเข้าน้ำกันไป ที่สุดเราก็มาถึงที่นี่แล้วนะครับ ปอตอทเขาค้อนะฮะ หรือว่าปอตอทพ่อขุนผาเมือง เดี๋ยวเราไปพักแป๊บนึงนะครับ หาที่เงียบๆเดี๋ยว ตอนนี้ก็ตีสามพอดีนะครับ มาถึง งั้นเราย้ายไปนู่นเดี๋ยว นี่มันสว่างมากเลย ย้ายไปเอสโซเดี๋ยว ที่นี่มันสว่างเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่ง นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาแวะเอสโซด้านหน้าแล้วกัน แล้วตอนเช้านะครับ เราจะตื่นไปทางอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเนาะ เฮ้ย เอสโซได้อยู่
ตอนนี้เราก็ได้แลนด์มาร์คแล้วนะ จะสร้างบ้านกันตรงแถวๆนี้ ก็จะหามุมแบบ มืดๆหน่อย ไม่ค่อยมีคน
อันนี้เป็นปั๊มเอสโซครั้งแรกนะครับ เงียบกว่าปตทเยอะเลยครับ ทำอะไรได้บ้าง
จะนอน
จะนอน โอเค รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะตื่นประมาณตีห้าครึ่งเนาะ มาเก็บเต็นท์เก็บของ โอเคครับ อนุญาตนอนแป๊บนึงนะฮะ บายคนดูเร็ว เอาละ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ตื่นเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแวะจุดแรกนะครับ ก็คือสะพานห้วยตองนะครับ เป็นจุดแรกที่เรายังไม่เคยไปนะ
เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันต่อนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สิบแปด องศาที่ตีนเขานะ ตีนเขาค้อ ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มเอสโซ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีห้องอาบน้ำด้วย
ไหนตรงไหน ชี้ไปสิ
นู่นนู่นนู่น ตรงนู้น ตรงนู้น ไกลๆ
ที่นี่มืด ที่นี่ไม่สว่าง แต่ว่าเสียงคนอะเดินบ่อยนิดนึง ก็ถ้านอนอาจจะนอนไม่หลับนะครับ แต่ถ้าปตท.ก็ไฟสว่างจ้าเลย
โอเค ไปค่ะ ออกเดินทางกันต่อ
เติมน้ำมันก่อน
อ๋อ เติมน้ำมันก่อนเหรอ ไม่เติมไม่ได้
ไปเติมรถเข็น
โอเค ไป เติมน้ำมันแล้วก็เดินทางกันต่อค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปทางอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ไม่เคยไปเลย วันนี้เราจะมาครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทางจะเป็นยังไงเนาะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมจะแวะสะพานห้วยตองกันนะครับ เป็นสะพานที่ผมยังไม่เคยมานะครับ จุดมุ่งหมายนะครับ ก็คือหนองบัวลำพูนะฮะ ในที่พักในค่ำคืนนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือปั๊มเอสโซนะครับ ติดปตทพ่อขุนเลยนะครับ คือผมดูปตทแล้วมันสว่างมากครับ ไม่มีที่กางด้วยก็เลยแบบเออ เลยมาดูเอสโซนะครับ แต่ปรากฏว่าเอสโซนี่แบบมีที่กางเยอะเลย เป็นแบบใต้ต้นไม้หรือว่าตรงมานั่งอะไรอย่างเงี้ยครับสะพานนี้สูงมาก สูงสูงสูงเนี่ย ฐานลงไปลึกมาก แล้ววิวมันเหมือนแบบมันอลังการนะ เหมือนแบบเป็น ซี จี อ่ะ <laughs> แต่จริงไม่ใช่นะ นี่ของจริงเลยนะเนี่ย สวยอ่ะ ใครทราบประวัติที่นี่แนะนำหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นสะพานที่สูงแล้วก็เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ไปไหนวะ
อืมโอ้กะกะกะใจเย็นนะโอ้ยมันกัดเล่นด้วยโอ้โหดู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 น้องทำฉันสิเฮ้ย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะกับแดดยามเช้านะครับที่เราผจญภัยมานะครับทั้งคืนเลยเนาะนี่เดี๋ยวเราจะไปตะลุยกันต่อนะครับในคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจุดหมายต่อไปเราจะไปไหนบ้างนะครับซึ่งทริปนี้เราไม่เคยไปเลยนะครับเกือบทุกที่เลยนะเกือบทุกที่ต้องบอกว่าเกือบทุกที่เลยเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยแต่หนาวนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะติดตามชมคลิปหน้านะครับไปเดี๋ยวจะไปลุยเมืองไทยกันต่อ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย